เรื่องนี้ไปดูลุงกับเจ้าหน้าที่มีอะไรดีๆไปดู
ครับสวัสดีครับผมนายชนทีเครือโชตินะครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสนั่นรักนะครับบ้านประชาชนในพื้นที่นะครับ
ลุงกับป้าบ้านนี้กำลังทะเลาะกันเสียงดังลั่นบ้านเลย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เออ
บ้าจริงเปล่า
ใช่บ้า
เฮ้ย ยังไงยังไง
จริงๆฮะ
เรื่องแค่นี้โมโหได้หนาทั้งวันทั้งคืนเลยโมโหจังเลยอ่ะ
จะไม่โมโหได้ไงก็เพราะเนี่ยกูถึงได้บ้านี่ไงล่ะ
เอา
มึงบ้าจริงใช่ไหม
เออบ้าแล้ว
ถ้ามึงบ้าจริงหาคนมาจัดการ
เอา เอา
เออมึงแน่จริงมึงไปหาคนมาจัดการไปเลย
เอาโหย
ไปเลย
จัดการมึงแน่
เออไปไป
โถลุงเอ้ยตัวเองนี่ยังจัดการเมียตัวเองไม่ได้แล้วใครจะจัดการได้ฮะ
บ้านนี้มีสุนัขแน่เหรอครับลุง
นี่มันใกล้จะบ้าแล้วด้วยถ้าคุณไม่ได้ฉีดนะมันบ้าแน่นอน
โอ้ยลุงไปพาเจ้าหน้าที่ที่เขาฉีดพิษสุนัขบ้าจะให้มาฉีดเมียตัวเองตายแล้วคิดอะไรของลุงฮะเอ้ย
มันใกล้จะบ้าแล้วด้วยถ้าคุณไม่ได้ฉีดนะมันบ้าแน่นอน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมฉีดให้แล้วอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
นั่นไงมันอยู่ในบ้านนั่นไงเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
ครับ
มันไม่ใช่สุนัขมันเป็นเมียลุงเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าคิดว่าเป็นสุนัขอะครับดู
ไหนครับลุงหมาอยู่ไหนครับ
นี่ไงนี่ไงมันนั่งนี่ไง
ฮะ
อะอะไรเนี่ยมึงพาใครมาฮะมึงพาใครมา
เอาง ง
เข้ามาฉีดพิษนักบ้าต้องฉีด
ฮะ คนนะไม่ใช่หมา
เมื่อดูยิ่งกว่าหมาอีกยังฉีดถึง2 เข็มเมื่อดูยิ่งกว่าหมาอีกยังฉีดถึง2 เข็ม
โอ้โห
ฉีดเลยครับฉีดเลย
หนักเลย
ตกลงหมาตัวไหนครับ
ก็นี่ไงหมาตัวนี้เราต้องฉีดมันเลยฉีดเลย
ไม่ใช่หมา
ก็เป็นหมาเหรอ
เนี่ยก็ลุงอย่างเงี้ย
โอ้ย
นั่นไงนั่นโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยคุณเจ้าหน้าที่ รีบฉีดให้ทั้งคู่เลยเพราะว่าใกล้บ้าทั้งคู่แล้วแต่ผัวเมียก็เงี้ยแหละครับตีกันอย่างเงี้ยอยู่กันยืดอยู่กันยาวอยู่กันจนลูกโตเป็นสาวอยู่กันจนยาวยาวจนตาย
มึงก็ดูยิ่งกว่าหมาอีกยังไม่ได้ฉีด 2 เข็ม
ผัวเมียตีกันยิ่งรักตีกันให้รักล้นปลีผัวเมียตีกันทั้งปีลูกดกลูกดีตีกันลั่นเลย
ฉีดเลยครับต้องฉีดมันเลยฉีดเลย
เจอลุงคนหนึ่งฉีดบ้านลุงได้ไหมลูกมันกำลังบ้าเลยเข้าไปก็หามองหาหมาก็ไม่มีลุงก็ชี้ไปที่ป้าก็ฉีดมันเลยเนี่ยตื่นขึ้นมาป้าก็ด่าลุงแล้วก็ด่ากัน
สงสัยคุณเจ้าหน้าที่ฉีดให้ป้าคนเดียวไม่ได้แล้วต้องฉีดให้ลุงด้วย
ขอขอบคุณคุณชนนทีเครือโชติสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสนั่นรักจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องฉีดพิษสุนัขบ้าให้เมีย